ช่างมาหมายบางมาเฟืองนะผมนะตรงนี้เขาเพิ่งเอาหินมาลงนะผมช่างว่าตรงเนี้ยมันเคยมีปลากดดีนะครับผมนะแต่ช่างว่ามันน่าจะมีตัวนะครับผู้ชม ตรงนี้มันเป็นวังนะผู้ชมนะเป็นวังใหญ่เลยท่านผู้ชมไปนี่ฮะสำหรับเหยื่อที่ช่างใช้ผมนะนี่เลยเหยื่อตกปลากดช่างสายล่าผมนะแถมฟรีเหล็กเกลียวเหยื่อหนึ่งชิ้นนะครับผมอ่ะช่างเตรียมเรียบร้อยสองหลังนะไปเดี๋ยวเราลงเลยฮะจะลองดูนะว่าตรงเนี้ยมันจะมีตัวไหมท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเพิ่งลง หินลงไปนะไม่แน่ใจนะผมจะมีตัวหรือเปล่านะไปลองดูฮะ ไม้แรกนะ เอาละ ถ้ามีตัวก็ไม่นานนะผมมาใส่กระดิ่งไปด้วยฮะ ขอให้มีตัวอย่างเดียวนะผมเดี๋ยวกระดึงนะลองดู นั่นแน่นั่นแน่ หลังนี้ลงไปปุ๊บเอาพับเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเอาละมั้งเอาละมั้งเอามั้งโดนอย่างนี้โดนท่านผู้ชมเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยติดต่อวะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หลุดไหมเผื่อหลุดมานะท่านผู้ชมนี่ไงหลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมแล้วมันจะหลุดนะ ปลาอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ผมว่ายังอยู่นะยังอยู่วิ่งวิ่งอยู่ปลาเลยครับปลาเลยครับมานี่ไงโอ้ย มาเกือบไม่ได้ตัวพาวิ่งไปติดไม้ท่านผู้ชมนะมาแต้มแรกมาแล้วนะครับผมเนี่ยโอ้โหแต่ตัวไม่โตผมเนี่ยปลาช่วงนี้รอน้ำนะครับผมเนี่ยเอาไปลงต่อฮะ เอาละ เอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมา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 อย่างนี้โดนมามามาโอ้โหท่านผู้ชมดึง ดึงอันนี้เกือบจมเลยท่านผู้ชมมาอ้าว ฮึบมาเฮ้ยเอาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมสุดยอดอีกแล้วครับผมมาติดๆเลยนะครับผมเนี่ยสองแต้มครับผมเนี่ยไปลงต่อท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ก็แจ่มดีครับไป เอาละผ่านไปสิบนาทีนะผมเนี่ย ช่างวัดไปสองทีผมนะสองตัวนะก็ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วผมนะแต่ก็มีดึงเลยนะผมว่าน่าจะน่าจะเป็นตัวเล็กๆนะผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับที่ใครที่สนใจผมนะเหยื่อตกปลากดช่างสายล่าผมสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ